เขาได้บุญเหมือนเราแหละนะ เขาก็เลยมาตำส้มตำ ตำมะละกอ นะครับ มาร่วมกันแจกทุนนะครับ แล้วก็เจริญพร พร อนุสรณ์นะครับ วัดหนอง แจกส้มไปนะ แจกส้มกันพร้อมข้าว โยมคิดจะแจกข้าว โยมสรรเสริญก็จะแจกส้มคู่กันไปนะครับ ก็นมัสการหลวงพ่อพระครูนะครับ แจกนี่ก่อน แจกทุนก่อนนะครับ คุณครู คุณครู คุณครูวัดท่าอิฐ ได้ยินยัง สรรเสริญกับโยมมะลิ แจกส้มเด็กนักเรียนตรงนี้ เอาส้มมา ยกมา เร็วๆ โยมสรรเสริญ ไหน
มันหมดแล้วลูก รอนับเงินอยู่ไง มันได้เนี่ยค่ะ ที่แม่
เดี๋ยวพาโยมลงสังขาร
คิดว่าจะ
ครับ ก็ขอใช้เสียงนี้นะครับ กราบคารวะ
วัดอินทารามมินิบัส 520 บาท รถตู้ คันที่สอง คุณกาญจนา 800 บาท คันที่สาม เฮียชัย เจ๊ตา 970 บาท คันที่สี่ Vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me, rakkhantu surakkhantu.
Smiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ จัญไร vivañjaye surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ พระ dhammetaṃ horadī โรค สัพพะภัย เสนียดจัญ Buddhaguṇaṃ kāyapurasmiṃ พระ dhammetaṃ kāyapurasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ ท่านเป็นพระที่มากด้วยบารมี แล้วก็บารมีของพระประธานในวัดท่าอิฐ หลวงพ่อขาว หลวงพ่อเพชร พระพุทธชินราช บารมีของแม่พิกุลทองนะ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมกันทำบุญวันเนี้ย มีลูกหลานก็ขอให้ลูกหลานที่มีความ